ผมฉลวย ถารีภาคครับตอนนี้จะแนะนำการใช้น้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ นี่เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกที่เราหมักไว้ มันเป็นแล้ว นะเราจะไปใช้สลายตอซัง ที่นาเรานะครับ อัตราส่วนก็ 10 ลิตรต่อ 1 ไร่ เราจะไป สาดหรือจะใช้เครื่องที่เราฉีดยาเราเนี่ยใส่แล้วก็ฉีดตาม นาให้ทั่ว ฮะตัวนี้มันจะสลายตอซังประมาณ 7 วันเนี่ยสลาย 7 วันถึง 10 วันนี่สลายตอซังได้ดีมากเลยครับเพราะผมทดลองมาแล้วตัวนี้ใช้ได้ดีมาก ฮะ เนี่ยที่หมักไว้เนี่ย มันจะไปใช้ได้เลย ตัวนี้ก็ ถ้าเราจะไปหมักพวก ผลไม้หรืออะไรเนี่ยจุลินทรีย์ผลไม้จุลินทรีย์ ฮอร์โมนไข่หรืออะไรเนี่ยเราใช้ตัวเนี้ยสักถ้วยหนึ่งสักแก้วหนึ่งเอาผสมตัวนี้มันจะไปย่อยอย่าง ฮอร์โมนไข่เนี่ยมันจะไปย่อยให้ไข่เนี่ย นิ่มแล้วก็ไข่เนี่ยมัน เปลือกไข่เนี่ยมันจะนิ่มจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นแคลเซียมอีกอย่างหนึ่ง นะ สลายดิ7 วันก็ใช้ได้เลยเนี่ยที่ผมทำนะไอฮอร์โมนไข่เนี่ย7 วัน 10 วันก็ออกมาใช้ได้แล้ว นี่เราก็มาลดน้ำพวกพืชผักนะครับเนี่ย ลดไปเลยไม่ต้องผสม ลดพวก ผักเนี่ยพวกกระปลูก พืชผลไม้สวนครัวเลยลด เนี่ยมันจะให้ทำให้เจริญเติบโตนะไม้แต่มันจะเขียวจะแข็งแรง เราไม่ต้องไปผสมน้ำเลยครับ แล้วมันจะทำให้ดินร่วนซุยเป็นอาหารของไอ้ ไม้อย่างดีแล้วครับ ตรงนี้เราลองมาใช้ดูนะครับทำง่ายๆ ไม่ยากเลยจุลินทรีย์จาวปลวก จบนะครับ